โปรดสุภัททpariphachok ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติ ในมรรคมีองค์แปดได้ชอบแล้ว โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ มรรคข้ออื่นให้ทำพอเป็นบาท เช่นรักษาศีลกลางๆ แต่มรรคข้อแปดเรียกสมาสมาธิ คือสมถะวิปัสสนา ปฏิบัติมรรคข้อนี้สมบูรณ์แบบ มรรคข้ออื่นก็ตามมา จิตสงบนิ่งให้สลาย จุดเดียวที่ที่หน้าผาก ไม่ต้องละเอียด พิจารณาพักสลับไปมา